อาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อยคือนมแม่ เพราะน้ำนมแม่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมาย ซึ่งเป็นเกราะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีสำหรับลูกน้อยไปจนโต และยิ่งบ้านไหนที่คุณแม่ต้องมีภารกิจหรือต้องกลับไปทำงาน การจัดเก็บทำสต็อกน้ำนมเป็นวิธีช่วยให้ลูกน้อยของเราได้รับน้ำนมแม่อย่างต่อเนื่อง จะดีแค่ไหนหากคุณแม่มีถุงเก็บน้ำนมที่สามารถถนอมคุณภาพน้ำนมได้ดี นมไม่เปลี่ยนรส ไม่มีกลิ่นหืน ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก แถมยังมีลายน่ารักน่ารักและสีสันสดใส ทำให้การปั๊มนมสำหรับคุณแม่ไม่น่าเบื่อ พร้อมการปกป้องอีกขั้น ด้วยรูปแบบซิปล็อก 2 ชั้น ที่ล็อกน้ำนมให้อยู่ในถุง เพื่อเก็บคุณภาพของน้ำนมแบบ two way ทั้งการป้องกันไม่ให้น้ำนมไหลออกมา และปิดสนิทไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปด้านใน ไม่ว่าคุณแม่จะวางถุงเก็บน้ำนมในแนวนอนหรือแนวตั้ง ก็ไม่ต้องห่วงว่าน้ำนมจะไหลออกมา ตอบโจทย์ความต้องการของคุณแม่ครบทุกด้าน และยิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่การันตีว่าน้ำนมทุกหยดจากอกคุณแม่ จะปลอดภัยสำหรับลูกน้อยจริงๆ นั่นก็คือรางวัลจาก Amarin Baby and Kids Award 2021 นั่นเองค่ะ